สวัสดีครับพบกับลุงโทนเลยนะครับกับช่อง Old Man Can Do หลังจากสถานการณ์โควิดนะครับ ลุงก็ได้มีแผ่นใหม่มาอีกหนึ่งแผ่นครับตอนนี้ สไลด์ครับ สไลด์ชื่อนี้คุณมั่นใจได้ลื่นแน่นอน ตัวนี้เป็นตัว Neme Pro Special นะครับ ความยาวอยู่ที่ 35 นิ้ว ยาวนะ แล้วก็ความกว้างของแผ่นเนี่ยอยู่ที่ 9.5 นิ้ว เห็นเขาว่าไอ้ truck ตัวนี้มันเป็น truck เวอร์ชันใหม่เวอร์ชัน3ของสไลด์นะที่มีนี่มานะ อันนี้ก็เดี๋ยววันนี้ จะลองมา test กันดูว่า ไอความยาวของมันเนี่ยกับความกว้างเนี่ย ถ้าเราเล่นไปแล้วเนี่ย มันจะถนัดไหมหรือว่ามันจะคล่องตัวหรือว่ามันจะ สไลด์สมชื่อไหมเดี๋ยวไปลองดูกันครับ ไป
รอเยอะพี่ และ
เหนื่อย ตอนนั้น ลองมาแล้วครับ สุดยอดสมชื่อแต่ว่า ลุงว่ามันยังใหม่อยู่ คือสปริงรู้สึกว่าสปริงยังแข็งอยู่ ยังต้องนวดอีกสักพักหนึ่งพักใหญ่ๆเลยอ่ะเพื่อให้มันอยู่ตัวแล้วก็ลุงคิดว่าลุงก็น่าจะไหลลื่นได้เร็วกว่านี้เพราะว่าลุงเคยใช้ตัว33ที่เคย รีวิวไปตัวนั้นก็ใช้เวลาในการนวดอยู่พอสมควรเหมือนกันลุงไม่อยากไปปรับสปริงมันนะเพราะว่าเขาเซ็ตค่าโรงงานมาน่าจะดีอยู่แล้ว แล้วก็ <coughs> เรื่องของ การเลี้ยว เข้าแคบกว้างอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าทำได้ดีนะ แล้วก็ ในการไถกับพื้นเนี่ยมันจะมั่นคงมันจะไม่โยกไม่ส่ายเลย นิ่ง ดีถือว่าดีสำหรับคนที่ อยากเริ่มเล่นหรือชอบ surfskate นะลุงว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มที่ดี นะครับ ถ้ายังไงก็ ฝากเจ้าสไลด์ตัวนี้ไว้ด้วยเนเม่โปรนะครับ ขอบคุณครับแล้วยังไง มีอะไรตัวหน้าลุงได้อะไรมาจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ แล้วก็วันนี้ ก็ขอ ขอบคุณ ทุกคนที่ ดูและเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่างนี้
เฮ้ย อะไรวะ
อ้อ และที่จะขาดซะไม่ได้เลยนะครับวันนี้นะครับลุงต้องขอขอบคุณสนามนะครับกังนัม surfskate นะฮะที่ อนุญาตให้เรามา test slide กันวันนี้นะฮะสนามอยู่ตรงห้าแยกวัชรพลฮะซอยวัชรปานีนะเข้ามานิดนึงนะฮะ และที่พิเศษที่สุดก็คือสนามนี้ private ฮะแล้วก็แบบเล็กๆมินิกระทัดรัดสำหรับเหมาะสำหรับ 4-5 ท่านมาเล่นกันสบายๆแล้วก็ และที่สำคัญนะฮะที่นี่มีอาหารเกาหลีอร่อยๆไว้บริการด้วยนะครับถ้ายังไงมาอุดหนุนกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรลุงจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะฮะยังไงแวะมาอุดหนุนนะครับกังนัม surfskate ครับ เจอกันครับ